สวัสดีตอนเช้าๆครับ บ้านโพนเมือง บรรยากาศตอนเช้า ตามหาบ่าว ลงใส่บุหรอ ลงใส่นอวะ ลมตะเวนกำลังขึ้น ปล่อยมันขึ้น ลมมันหมด ลงใส่บุบันครับ ลงใส่นอวะ นี่มันขาดบุหรอ คือบ่เห็นหรอวะ เห็นเสียกเลยพี่น้อง เห็นแต่เสียกแต่ว่าบ่าวอยู่ เดี๋ยวสิไปตามเสียก ลงข้ามถนนไปทางฝุ่นบ่ ย่างว่าไปฟังหมุนในบุกยางไกล เห็นเสียกเหรอ แต่ว่าบ่ได้เห็นตัวบ่าวอยู่ ตัวบ่าวอยู่ไสบุล่ะ สนุกก็ดังค่อยเอ็มเอฟอยู่นะเมื่อคืน ใส่นอ ไปไปเบิ่งกัน ลงใส่ลงใส่ ลงหมองได้ มีแต่น้ำสิวะว่า โอ้ย ลมหมดเมื่อคืน ขึ้นลมหมด เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เปียกก้อนยอด เห็นแล้วครับตัวเบา เปียกก้อนยอด ธนูกับบ่ดัง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบาก่อนครับ เรียบร้อยครับกู้เรียบร้อย แล้วกลับบ้านดูบัน เปียกก้อนยอด สนุกกับบ่ดัง สนุกแต่งไหมคือบ่ดัง มาปีนี้สนุกดังบก บกกล่องบกคองเลย พูดอะไรปะอีกเชียนึงเสียวขึ้นพูดแล้วบ่ครับ บาดลมมาแห้งพูดละ ขันลมมามาบ่ขึ้นละ ขันมากูเป็นหยังหรอครับ นั่นแหละครับมาอัปเดต ไทย ให้เบิ่งยามมื้อเช้า บ้านเฮา บรรยากาศกันแนวนี้แหละครับ ตอนเช้า ก็ลมแน่เดี๋ยวก็หนาวแน่เดี๋ยวก็ร้อนแน่ ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับขอบคุณครับ